คนนะครับ อยู่กับผม EUEZXD JIJ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เราเล่นกับไอ้ภู ไอ้ภูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ภูเนี่ย ไอ้ภูถ้ามันเห็นท่าเนี่ย มันจะบั๊กเว้ย ดูท่านี้ บั๊กก็เหี้ยเลย ตายควาย ตายแม่ง เอื้อ <laughs> ไอ้ภูแม่ง มันไม่ได้บั๊กอะ มันแบบอยู่ดีๆ มันก็วิ่งอะ มันวิ่งไปเลยเว้ย มันคอมมันบั๊กอะ เล่นในโทรศัพท์นะ ไม่ได้เล่นในคอม มันตัวละครมันวิ่ง เอ้ย เหี้ย เราพ่อ เอาด้วย เย้ เราผีดึงครับ ผีดึง ผีดึง เออ ยังมีดอกตูดอีกอะ เดี๋ยวกูดูนี่นะ บั๊กครับ ไอ้ที่เขาโดนผีหลอก ไม่ ผีหลอก อ้าย เหี้ย รถแมคโคร โห มันใหญ่โตจัง ไม่นะเพื่อนนะ เพื่อนอยู่ไหนวะ ไอ้ผู้ เอาหลี ยังอยู่อยู่เลย ยังอยู่ เอ้ย นี่ นี่ ไปด้วยกัน โอ้ย เหี้ย โดนผีดึง โดนผีดึง มันต้องหารถที่มันนั่งได้สองคนน่ะ นี่ รถนะ รถคันนี้ รถคันนี้ คันนี้ รถคันนี้ รถคันนี้ คันนี้ รถคันนี้ มานี่ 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 เอารถจอด จิต เจ็บ เออ นั่งได้สองคน ตึง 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 พลิก พลิก มึงก็ไม่เห็นเหรอ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีพริกเนี่ย ควย ไอ้ภูโง่ แล้วใครมานั่งกับมึงด้วย อย่า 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 อย่าให้มันมา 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 ไอ้สัส ไอ้ภู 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 ว้าว อามี เอ้ย ไอ้ภูมึงทำอะไร ยามี ยามี ไม่นะ ไอ้ภู อ้า เอื้อ กูตาย คือตายหน้าสวยใช่ไหมไอ้สัส ไอ้ทำอะไรอะไร ไอ้ภูไม่เกินหาเพื่อนไง ไม่เกินหาเพื่อน เออ นี่อะไรมาแล้ว เฮ้ยรถคันใหม่ของเพิ่มเข้ามาก็น่าหีมากกว่า คนน่าหีเลยรถคันนั้นอะ เอาไอ้ภูหาย เอาภูเปิดอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ กดตีนกูนะไอ้ครู ตึ้งอันนี้แหละ มารถพยาบาลกูเป็นผีมากูมันตายกูตายกูตายไปแล้วเหี้ย ตายไปแล้วกูตายไปแล้วกูตายไปแล้วมึงเป็นคนขับ วีวอวีวอวีวอ วีวอวี โรงพยาบาลรถไฟรถทานะนี่นี่นี่ วีเออ ไอ้ เอือ แป๊บไอ้เหี้ยหน้าจอ โอเคตะกี้หน้าจอมันบั๊กครับผมก็เลยต้องแก้แล้วก็ต้องเอาใหม่นะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในแมปเฮียเลยแมปมนุษย์ตัวอ่อนประหลาดตันต้องปัญญาปลาจอม มันสามารถตัวอ่อนได้กดตรงนี้นะครับด้านซ้าย ขวาไว้ เนี่ยเห็นไหมมันจะตัวอ่อนเว้ยถ้าเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราแบบ โอเคเราช่างแม่งก่อนนะ เนี่ยถ้าเรามาอยู่ในห้องนี้นะมันเป็นห้องกราวิตี้นะเห็นไหมเนี่ย มันจะ I believe I can fly เอื้อเอ้ยโอ้ยเฮียเตะหาพ่อมา เนี่ยเห็นไหมมันจะกระเด็นไปรอบมิติ360องศานะครับไม่รู้ว่าภูมันตามหรือเปล่าถ้าตาม ก็ดีนะ ที่จริงกูถ่ายคลิปเนี่ย กูถ่ายคลิปทำกับภูอยู่แล้วนะไอ้ควายไอ้ภูไม่ตามมาหาพ่อไง อ่ะไอ้ภู มันขึ้นเลยนะ อะไรเนี่ย ขึ้นเลยนะ What โอ้ยเขียนล้ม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 เออเออเออ ผมเลื่อนหาไอ้ภูอยู่เนี่ย รู้นานนานนะนานแสนนาน ไอ้ภูมันอยู่ไหนวะ นี่กูเป็นราชาเฮ้ยเหี้ยตกใจ อะไรอ่ะเอ้ย ไอสัตว์ เต็มเต็มหน้ากูเลยนะควาย ระเบิดดัง กระเด็นไปนู่นเลย กระเด็นไปว่าแล้วมันจะเป็นไรอ่ะ โอ้ยเอาตูดง ตูดง เว้ย Only fuck you and make you through some through ให้เชิญมาเนี่ย ว้าว I wing fucking my ไอพูไม่มาเลยนะครับไอควาย Oh my god I good very good ไปเปลี่ยนกางเกง